ศูนย์การเรียนรู้โครงการพระราชดำริ บ้านโพนสูง เป็นสถานที่ศึกษาและเรียนรู้ที่ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น โดยมุ่งเน้นให้ข้อมูลภาพรวมเกี่ยวกับหมู่บ้านให้แก่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชม ที่นี่นักท่องเที่ยวจะได้พบประสบการณ์ในการสำรวจพื้นที่และรับข้อมูลเพื่อแนะนำการปลูกพืชผัก และกระบวนการการแปรรูปต่างๆที่เกี่ยวข้อง แนะนำถึงวิธีการจัดการฟาร์มเห็ดอย่างเชื่อมั่นด้วยเทคโนโลยีสมาร์ทฟาร์ม และแนะนำวิธีการปลูกมะนาวในระบบวงบ่อ อีกทั้งยังมีการนำไอเดียและนวัตกรรมจากชุมชนไปปรับใช้ในพื้นที่ เพื่อสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้แก่ชุมชน นอกจากนี้ยังมีบริการที่จัดเตรียมไว้ให้แก่นักท่องเที่ยว เช่นที่จอดจักรยานและจักรยานให้เช่า รวมถึงกิจกรรมการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิก แนะนำวิธีการปลูกพืชบอนสีและไม้ด่างต่างๆ อีกทั้งยังมีกิจกรรมการทำกล้วยตาก และกระบวนการแปรรูปอื่นๆที่สร้างความคุ้มค่าและสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนในยามที่เขานำไปใช้ในการส่งออกและการใช้งานในชีวิตประจำวันของชุมชนแห่งนี้ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยี่ยมชมสามารถติดต่อได้ที่